นอกเหนือจากเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแล้วนะคะ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมนั้นท่านยังอยู่ในฐานะประธานคณะกรรมการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ท่านได้กล่าวถึงภาระหนี้ของเกษตรกรว่าตอนนี้น่าเป็นห่วงอย่างมาก โดยเฉพาะภาวะดอกเบี้ยที่ยังอยู่ในระดับที่มองว่าสูงแบบนี้ก็จะทำให้เกษตรกรไทยนั้นอยู่ในภาวะย่อยยับได้เลยค่ะ นายปรเมศวร์ อินทรชุมนุมประธานคณะกรรมการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยได้กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาหนี้ในประเทศขณะนี้นะคะ บอกว่าสถานการณ์นั้นน่าเป็นห่วงจริงๆค่ะ ซึ่งปัจจุบันระบบสหกรณ์มีสมาชิกทั่วประเทศมากกว่า 11.2 ล้านครัวเรือน หากว่านับเป็นรายหัวนี่ก็น่าจะมากกว่า 20 ล้านคน โดยมีหนี้ในระบบสหกรณ์มากกว่า 3 ล้านล้านบาท ซึ่งแค่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็มีหนี้กว่า 1.4 ล้านล้านบาท แล้วก็มีสหกรณ์กว่า 1,000 แห่งที่อยู่ในระหว่างการปรับปรุงบัญชี หรือว่าใกล้จะล้ม หากว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งปัญหาที่เป็นภาระหนักขณะนี้ก็คือดอกเบี้ยภาคการเกษตร ที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงมากนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เกษตรกรย่อยยับ ทั้งนี้สหกรณ์การเกษตรนั้นมีกับ 4,000 สหกรณ์ แล้วก็ถือว่าเป็นต้นน้ำของเกษตรกร คือถ้าเดินไม่ได้เกษตรกรก็อยู่ไม่ได้ นอกจากนี้สหกรณ์การเกษตรก็ยังไม่ได้รับการพักชำระหนี้อีกด้วย จึงฝากไปถึงสถาบันการเงินและธนาคารแห่งประเทศไทย ให้ดูแลในเรื่องนี้ เพราะทุกวันนี้เราติดกับดักธนาคาร ติดกับดักดอกเบี้ยเงินกู้ค่ะ หากว่าธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ก็มั่นใจว่าจะสามารถช่วยให้ปัญหาของสหกรณ์หลายแห่งนั้นคลี่คลายลงได้ เพราะว่าต้นทุนทางการเงินก็จะถูกลง ส่วนตัวนั้นมีความเข้าใจดีนะคะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่สามารถดำเนินการลดดอกเบี้ยได้ เพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจโลก และอัตราดอกเบี้ยในระดับโลกนั้นยังไม่ได้อยู่ในช่วงขาลง หากว่าลดดอกเบี้ยก่อนหลายประเทศก็มีความเสี่ยงที่เงินทุนจะไหลออกและเงินบาทจะอ่อนค่า แต่ก็มองว่าหากว่ามีมาตรการคุมเข้มค่าเงินบาทออกมาได้ ควรเร่งลดดอกเบี้ยโดยเร็ว เพราะว่าตอนนี้หลายฝ่ายนั้นประสบปัญหาต้นทุนทางการเงินกันมากค่ะ ก็เลยขอเสนอว่าภาครัฐควรจะมีมาตรการทางการคลังออกมาสนับสนุนสหกรณ์ในรูปแบบของการพักชำระดอกเบี้ย แต่ให้ชำระเงินต้นต่อไปให้ลดลง ไปจนถึงสินเชื่อหรือว่าเงินสนับสนุนในส่วนต่างๆ แล้วก็ขอวิงวอนธนาคารแห่งประเทศไทย ให้ลองลงมาดูสภาพเศรษฐกิจฐานรากบ้าง ไม่ใช่นั่งดูเฉพาะตัวเลขอย่างเดียว พร้อมกับเสนอรัฐบาลได้ออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำผ่านสถาบันการเงินของรัฐเพื่อสหกรณ์โดยเฉพาะ แล้วก็ปลดล็อกกฎกระทรวงให้สหกรณ์ดำเนินกิจการได้เหมือนนิติบุคคล เพื่อที่จะเป็นช่องทางในการหารายได้เพิ่ม และพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะ
ยังมีปัญหาเรื่องดอกเบี้ยในภาคสหกรณ์การเกษตร ซึ่งณเวลานี้เนี่ยดอกเบี้ยภาคการเกษตรน่าตกใจทำให้เกษตรกรเนี่ยย่อยยับไปพอสมควรใช่ไหมครับอย่างธกส.ขึ้นดอกเบี้ยไป6 บาทสลึงนะครับ ก็ค่อนข้างหนักกับสมาชิกสหกรณ์นะครับแล้วสหกรณ์การเกษตรเองเนี่ยไม่ได้รับการพักชำระหนี้ถูกมองข้ามพอสมควร สหกรณ์การเกษตรมีอยู่เกือบ 4,000 สหกรณ์นะครับก็มีปัญหาถ้าสหกรณ์การเกษตรเนี่ยเป็นต้นน้ำเป็นแหล่งต้นทุนของเกษตรกรถ้าเขาเดินไม่ได้รัฐบาลไม่สามารถจะทำอะไรกับเกษตรกรได้เลยแจกไร่ละพันก็เท่านั้นแหละครับไปไม่ได้วันนี้
นอกจากนี้นะคะประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยก็ยังกล่าวด้วยว่าในการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2567 วันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ จะมีการเสวนาในหัวข้อชวนคิดชวนคุย ดอกเบี้ยเงินกู้ 4.75 ทำได้จริงหรือ ซึ่งก็จะมีการหาทางออกแก้ไขหนี้ภาคสหกรณ์ออมทรัพย์พร้อมขอความร่วมมือสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้คงเหลือ 4.75 รวมไปถึงการขยายงวดการผ่อนชำระหนี้จนถึงอายุ 75 ปีค่ะแล้วขอการสนับสนุนซอฟท์โลนของภาครัฐกับขบวนการสหกรณ์ นอกจากนี้ยังมีการเปิดศูนย์ประสานงานความร่วมมือสหกรณ์ระหว่างประเทศ ซึ่งศูนย์นี้ก็มีหน้าที่ในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือสหกรณ์ไทยและต่างประเทศ ยกระดับความร่วมมือในการจัดประชุมสัมมนา การศึกษาดูงานสหกรณ์และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสหกรณ์กับต่างประเทศด้วยค่ะ นอกจากกิจกรรมด้านวิชาการแล้วนะคะ ก็มีการแสดงการจำหน่ายสินค้าสหกรณ์ทั้งไทยและต่างประเทศ ที่สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย อยู่ที่ถนนพิชัยเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนี้เองค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน